กูว่าตรงไอ้กระจกอ่ะแม่งเหมือนคล้ายๆแม่งเหมือนอยู่เกาะฮ่องกงเลยเนี่ย
เออเออใช่
อารมณ์อย่างนั้นเลย
อากาศเช้าเช้าสวยงาม ไม่เช้าเลยมั้ง สมมติว่าเป็นตีห้าแล้วกัน
อารมณ์นี้กูอยากแบบมีรถเปิดประทุนอะเก็ตไหม
เออเออใช่ไหม
แบบทุบกระจกอะ
หรือไม่ก็ขี่มอเตอร์ไซค์อะมึงโอ้ยชิวเวอร์
ขอเป็นมอไซค์แบบบิ๊กแล้วกัน ไม่เอาบิ๊กนี่นะ
ไกลเกินกว่าที่จะพูดคำใดๆออกไป ไกลเกินกว่าจะมองเห็นใคร เมื่อเราใกล้ จนอยากจะหยุดหายใจ